ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปส่องเบื้องหลังความหล่อของพี่เจกับพี่มอสในคอนเสิร์ตใหญ่แกรมมี่
ค่ะ
อาร์ เอส กันหน่อยอ่าเบื้องหลังเขาจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะกับช่วง
ค่ะ เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
สมการรอคอยแฟนเพลงยุคเก้าสิบเลยล่ะค่ะสำหรับพี่เจพี่มอส ที่นานนานนานทีจะเจอกันในงานคอนเสิร์ต ก็เลยเอาภาพหลังเวทีมาฝากแฟนๆนั่งว่างๆรอร้องเพลง โอ้ย ก็ช่วยกันเสริมหล่อ โห ถึงเป็นคุณพ่อสเต็ปการเซ็ตผม ตะมูตะมีมากเวอร์ว่าแต่มาเนียนๆแววช่างผมก็มาเหมือนกันนะคะคุณพ่อ ตอนแรกๆก็จับเป็นคู่จิ้น แต่ดูแล้ว อุ้ยเหมือนเพื่อนสาวกันมากกว่าค่ะ ยังไงอะคะ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ